บอกว่าอะไรนะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง getkawinn ค่ะ วันนี้เรามีแผนการชั่วร้ายมากๆ เนื่องในโอกาสวันเสาร์นี้คือวันเกิดของน้องดังนะคะ
อืม
เราก็เลยมีแผนการแบบว่าต้อนรับน้องใหม่เข้ากลุ่มนิดนึงอะไรอย่างงี้เพราะด้วยความที่ว่าเราไม่ได้สนิทกับดังมาตั้งแต่แรกตอนนี้ไอ้พลอยไปเอารถไก่ดัง เราก็จะบอกว่าคือเบื้องลึกเบื้องหลังอะเราจะแกล้งมาในการที่เราสองเราทุกคนอะจะแกล้งทะเลาะกัน เอาหนักๆแบบคือเตรียมแผนมานานมาก แต่สุดท้ายแล้วไอ้ดังมันขัดทุกแผนเลยวะ
เออไม่สนใจอะไรเลยอ่ะ
ใช่
ทะเลาะกันในกลุ่มก็แบบเฮ้ยสวัสดีครับ
อืม
แบบเออแล้วก็อธิบายเออ
รักเพื่อนๆทุกคนครับ แบบอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ คือกูต้องการให้มึงแบบ เฮ้ยมึงเดี๋ยวเอออืม
ใช่ แบบเออ มึงใจเย็นๆนะ ค่อยๆคุยกันนะอะไรอย่างนี้
อืม
แต่คือนี่แบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
รักทุกคนนะฮะ อย่าตีกันฮะอย่าตีกัน รักฮะรักฮะรักฮะทุกคน
เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ เอ่อในอีกประมาณสองวันข้างหน้าเราจะ ทำอะไร
แกล้งมันมันจะทะเลาะกันกูจะด่าพวกมึง
อืม
เอาให้ร้องไห้
ทุกคน
เอาให้ร้องไห้
เลย
จะด่าทุกคน
เอาให้ตกใจ แต่ว่าคือดังมันก็แอบแบบไปคุยกับพลอยนะว่าแบบ
น่าจะมาแล้ว
เออ
มาแล้วครับพี่
นิดนึงไอ้เหี้ยดังมา
มาแล้วครับพี่มาแล้วครับพี่
ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย ก็มาซื้อเค้กแล้วนะคะ
เตรียมแล้วครับมึงตายแน่
เมื่อกี้ก็ห้ามเพื่อนอยู่ เมื่อกี้ลืมถ่าย ถ่ายไม่ได้
แบบพูดแบบมีเหตุผลกูเป็นคนนอกกูเป็นคนนอก
ซึ่งก็คือสองสามวันก่อนหน้าเนี้ยเกดกับเพื่อนๆก็ได้ทะเลาะกันในไลน์ไปแล้วหนึ่งรอบ แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่จะแบบว่าไปโรงอาหารเนี่ยก็ทะเลาะกับเพื่อน อันนี้คือทะเลาะจริงๆอีกหนึ่งรอบ เพราะว่าเราเกริ่นมาตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะคะทุกคนอันนั้นเราเซอร์ไพรส์วันพุธนะ ก็แบบว่าเกริ่นมาตั้งแต่วันจันทร์ว่าเกดทะเลาะกับต้นข้าวเกดนอยต้นข้าวแล้วคือเอาทุกอย่างยัดใส่หัวไอ้ดังว่าตอนนี้ในกลุ่มอ่ะมีกำลังมีปัญหากันเราดูซิว่าดังมันจะเป็นยังไงตอนเราเซอร์ไพรส์นะคะทุกคน
กูคุยกับไอ้เกตมาแล้วไอ้เกตอะ ตอนนี้เรื่องกู ไม่เอากู กูอยากพวกมึงแบบ
แล้วมึงจะเอาไง
แม่งน้อยใจจริงๆเว้ยเหี้ยที่แบบพวกมึงแม่งทำอย่างเงี้ยกูเหี้ย
ก็เดี๋ยวต่อไป ถ้าพวกกูมีอะไรก็เดี๋ยวบอกในกลุ่มก็ได้ ได้รู้กันทีเดียว
กูอยาก ไม่เหมือนเดิมหรอกไอ้เหี้ย
อะไรนะ
ไม่เหมือนเดิมหรอกไอ้เหี้ย
เอ้า ยังไม่ได้ลองเลยแล้วมึงก็มาตัดสินพวกกูบอกว่ามันไม่เป็นตัวมึงอ่ะมันจะไม่เหมือนเดิมหรือเปล่า ก็เดี๋ยวถ้าไม่ถ้าพวกกูปรับ
ถ้าพวกไม่ถ้าพวกมึงไม่โอเคอะกูกูแยกให้ก็ได้กูไม่อยู่กับพวกมึงก็ได้หาเพื่อนคนอื่นก็ได้
ไม่หรอกคือหลัง
กูมีเพื่อนอยู่แล้วไอ้เหี้ยกูหาได้อยู่แล้ว
ๆมันได้มั้ง
กูหาได้ของกูแล้วกันอ่ะ อยู่พวกมึงแล้วพวกมึงก็เป็นอย่างเงี้ยกูก็แบบความเดียวกูมีอะไรก็ไม่บอกกูไอ้เหี้ย
ไม่เถียงอะไรนะไอ้เหี้ย เออแล้วมึงอยากตัดปัญหาโดยการแยกเว้ย เข้าใจปะ
ก็มันจะอะไรอย่างงี้ให้กูทำไง
มึงไม่ควรแยกเว้ยเติ้ลมึงฟังกู
ปรับตัวให้แบบเออพวกกูมีอะไร
ไอ้เหี้ยคือ
แล้วมึงก็อย่าเพิ่งคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้สิ่งที่ข้าวพูดมันถูก
ให้หมด
กูว่าเคยคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เว้ยมึงถามอย่างนั้นดิ มึงมันมึงอยากคิดูว่ามันเป็นไปไม่ได้
ก ไม่คือมันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกัน
กูเข้าใจ
ไอ้เหี้ยแต่คือ พอพออะไรที่แม่งเริ่มเปลี่ยนไปแล้วแม่งกลับมาเหมือนเดิมแม่งไม่มีทางเหมือนเดิมไอ้เหี้ยมึงเข้าใจปะ
มันอาจจะไม่เหมือนเดิมแต่ทำไมมึงไม่ทำให้มันดีกว่าเดิมล่ะเพื่อน
มันไม่ได้ทำให้ง่ายเลยเว้ยแล้วไม่กูว่าแม่งทำไม่ได้ด้วยกูว่าแม่งทำไม่ได้ด้วยซ้ำไอ้เหี้ยอะไรที่แม่งแบบพังไปแล้วอ่ะ
จริงไหม เชื่อมึงมึงคิดว่ามึงทำได้ไหม
กูทำได้
แม่งแม่งมีแผลไอ้สัตว์เข้าใจปะ
เชื่อกูแผลมันอย่างน้อยอ่ะมันอาจจะยังไม่มันก็เป็นแผลเป็นถูกไหมแต่พวกมึงอ่ะอย่างน้อยมึงอ่ะ ลองลองดูก่อน อย่าเพิ่งไปอคติกับมัน
ดังใช่
จริงๆ
กูกินมาแล้วกูกินมาแล้วไอ้เหี้ย
ก็คือจะไม่
กูคงแยกก่อน ไม่ก็คือมันมันเริ่มจากพวกมึงเลยคือมันเริ่ม มึงเริ่มมันเริ่มจากพวกมึง มันเริ่มจากมึงมึงแล้วก็ไอ้พลอยด้วยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพลอยก็ไม่สนใจเหี้ยอะไรเลยก็มึงก็ ไม่แคร์เหมือนมึงไม่แคร์กูเหมือนกูไม่อยู่ตรงนี้อ่ะ
แคร์ทำไมไม่แคร์กูแคร์
เหมือนกูไม่อยู่ตรงนี้มึงเข้าใจปะ พวกมึงเรื่องกูมันก็เครียดก็หลายเรื่องไอ้เหี้ยแล้วพวกมึงมาแบบยิ่งทำอย่างนี้กูกูยิ่งแบบต้องมาสนใจพวกมึงต้องมาใส่ใจพวกมึงอีกทั้งที่ว่าแบบ
มึงใช้คำว่าต้องมาใส่ใจพวกกู
กูใส่ใจ กูใส่ใจตัวเองกูยังเอาไม่รอดเลย
อ๋อเนี่ยคือไม่เต็มใจใส่ใจกูแบบไม่ใช่หมายถึงว่า
มึงยังไม่แคร์กูแล้วกูจะแคร์มึงเพื่อ
กูแค่กูบอกแล้วไงว่ามันเป็นเรื่องที่แบบบางทีมันไม่ได้คุยกับมึงได้ทุกเรื่องแบบเรื่องผู้หญิงอะไรเงี้ยกูก็แบบกูไปปรึกษากันก่อนแล้วกูก็ค่อยมาบอกมึงว่าเออมันมีแบบนี้เกิดขึ้นนะ
แล้วกูรู้ที่หลังตลอดก็คือเหมือนกูไม่อยู่ตรงนี้เหมือนกูเป็นอากาศไอ้เหี้ยมึงเข้าใจปะ
ดูมันอยู่กลางอากาศ
แล้วมึงจะพูดงี้เพื่อ อ้าวมึงจะพูดให้มันหงุดหงิดมากกว่าเดิมเพื่อ
แล้วเรื่องมึงอ่ะ
ทำไมเรื่องกูทำไมอีกอะ
มึงจะวนมึงเรื่องมันเพื่อมึงเคลียร์เรื่องกูให้จบก่อนบ้าไอ้สัตว์ฮะ แล้วที่มึงชอบด่ากูเป็นเหี้ยอะไร
คือปากมันไปเองไม่ได้ตั้งใจถูกปะ
มึงด่าเหี้ยไอ้หนาไอ้สัตว์
เอ้า
พูดดีกับกูไม่ได้เหรอ
แล้ว ไม่เดี๋ยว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 
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว
มึงมึงใจเย็นๆแล้วมึงก็ไปสงบสติอารมณ์กันก่อน
ใจเย็นแล้วก็
แล้วค่อยคุยกัน ใช่
แล้วก็แล้วก็
เพื่อนเขารักกัน
เดี๋ยวก่อนเตรียมคนตรงนี้กันบ้าง
กูจะหลุดหลายรอบมึงน้ำตารั่วตลอดเลยไอ้ควาย
มึงฟังกูนะดัง
ไม่รู้กูงอนกูงอนพวกมึง ตี้ตี้พวกมึงทุกคน
นึกว่ากูหน่อยค่ะ ตอแหล แรงมาก
เออแล้วแล้วที่ที่มึงบอกว่า
อ่าอ่า
มึงกลัวกูมึงไม่ต้องโกรธคือมึง
ฝากขายหน่อย
ก็เพราะว่ากูไม่รู้ว่ามูพวกมึงตอนทะเลาะเป็นยังไงไง งอนกูฮะพวกมึง ไม่รู้
นี่ไงแคส ที่จริงกูจะไปสุดกันกว่านี้นะแต่ว่า
นี่ซื้อเงา
กั้นขำไม่ไหวอะเหนื่อย
ไอ้กูจะซื้อข้าวมันไก่ให้มึงก็เสือกซื้อมาแดกเองอีก
ไม่เปิดนะเลยว่ากูยิ้ม
เฮียแล้ววันนี้กูไม่ใส่แมสกูจะหยิบแมสขึ้นมาใส่อยู่ๆ